สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel LPS kanjarat กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิว LPS นะแต่มันอะไม่ใช่ LPS ใหม่นะคะ มันเป็น LPS เก่านั่นแหละนะ เราไปเทรดมากับ LPS Jessie TV and Order นะคะ ก็คือจริงๆอ่ะเราจะรีวิวแบบว่าแกะเลย แต่ว่ากล้องมันตกอ่ะ เราก็เลยต้องตัดคลิปไปก่อนนะคะ แล้วเอ้ยไม่ใช่ เราก็เลยลบคลิปนี้ไป แล้วเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายคลิปเท่าไหร่เลยอะค่ะ เพราะต้องไปเที่ยวนู่นทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะคะว่า LPS ตัวนั้นเป็นตัวอะไร ก็เป็นตัวนี้เลย เป็นแกะนะคะ ของแท้นะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ โฟกัสสิ นี่มองไม่เห็น รู้ เจ้ากล้องบ้า โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยโฟกัสมากๆเลยอ่ะ นี่ไงโฟกัสแล้ว นี่นะคะ ตัวนี้ก็โอเคเลยแหละ คือแบบว่าของเราที่เราเทรดไปคือหน้ามันไม่ค่อยเติมอะไรเท่าไหร่เลยแต่อันนี้คือแบบขาสะอาดนะคะ มีตำหนิตรงนี้นะคะ แล้วก็เท้าดำๆนิดหน่อยแต่ก็ดีนะ แล้วก็น่ารักนะคะ โอ้ย ตกมีโบด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ น่ารักค่ะ เราชอบมากเลย ที่เราเทรดตัวนี้มานะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าเขามี เราก็จะเอามาเป็นพี่น้องกับตัวนี้ คือเป็นพี่น้องฝาแฝดกันอะไรแบบนี้ คือหน้ามันเหมือนกันแต่ตัวนี้มันเก่ามากแล้วอะ นี่นะคะ มีโบเหมือนกันด้วยนะคะ ก็ตัวนี้นะน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เรานะคะจะเอามาเป็นพี่สาวกับน้องสาวนะคะ เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องแล้ววันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เอามา วันนี้เราอยู่บ้านย่า ก็อาจจะได้ยินเสียง ตามภาษา <laughs> อาจจะได้ยินเสียงหน่อยนะคะ ก็เราอยู่หลายคนนะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณ LPS Jessie TV and Order มากๆเลยนะคะ ที่เทรดกับเรานะ แล้วเขาก็มีของแถมเป็นลูกบอลนี้ เป็นลูกบอลนะคะกับพวงกุญแจ Hello Kitty นะ แต่ว่าเราทำมันอยู่ที่บ้านเราอะ แต่นี้เรามาบ้านญาตินะคะ เราก็เลยไม่ได้รีวิวอะไรหลายอย่างนักนะคะ ก็ตอนนี้เราก็เทรดเหมือนกันนะ เราเทรดกับเขาแล้วเราก็รอพัสดุอยู่นะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะ บ๊ายบาย